สวัสดีครับพบกับผมนะครับเวจาก Way Auto นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีรถจากยุค 90 นะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นรถของทางค่าย Mercedes-Benz นะครับ เป็นตัวรหัส W202 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดู รายละเอียดของรถคันนี้นะครับผมขอพูด รายละเอียดของรถรุ่นนี้กันสักนิดนึงคร่าวๆสักนิดนึงก่อนนะครับ รถรุ่นนี้นะครับผลิตในปี 1994 นะครับจนถึงปี 2000 นะครับ มีรุ่นแยกย่อยนะครับที่เจอได้บ่อยในบ้านเราที่เห็นนะ จะมีตัวคลาสสิกนะครับ เอเลแกนแล้วก็อวังกาศนะครับ แล้วก็จะเป็นรหัส C180 C200 C220 แล้วก็ C240 นะครับ ที่พบเห็นบ่อยๆในบ้านเราเนี่ยส่วนมากจะเป็น C180 แล้วก็ C220 นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับคันที่ผมนำมารีวิวทางด้านหลังนี้นะ คันนี้นะครับเป็น C220 นะครับ เป็นปี 1997 นะครับคันนี้เป็นตัว แอร์จอยาวแล้วนะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับเครื่อง M ตอง1นะครับ 2,200 cc นะเกียร์ออโต้4 สปีดนะครับแรงม้าอยู่ที่ประมาณ150นะครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 175,000 กิโลเท่านั้นนะครับ รถคันนี้เป็นรถ2มือเท่านั้นนะครับเจ้าของเก่าเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้น้อยนะครับคันนี้ส่วนมากจะจอดอยู่ในร่มเลยนะครับ วิ่งน้อยเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างจะมีอายุมากแล้วนะครับก็หลังๆก็คือขับไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ สภาพเนี่ยผมบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพเก่าเก็บ สภาพเก่าเก็บรถ25 ปีอ่ะสภาพนี้ผมว่านานๆจะเจอสักคันหนึ่งนะครับ จากที่ขายมาเนี่ยผมว่าคันนี้สภาพอย่างเงี้ย ก็หายากครับคือ ด้วยสภาพเขาอ่ะตัวถังภายในเนี่ยครับสวยจริงๆคือตัวถังสีเดิมๆเลยครับรถไม่มีชนหนักเลยไม่มีผุเลยนะครับสียังดีรอบคันเนี่ยสียังเงาสวยอยู่ ส่วนภายในเนี่ย ยังเป็นเบาะหนังเดิมทั้งหมดนะครับหน้าหลังแผงประตูเนี่ย เดิมโรงงานแล้วเดิมโรงงานในสภาพที่ สวยครับสภาพเก่าเก็บ คือผมซื้อมาเนี่ยแทบจะ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มมากมายเลยนะครับสำหรับเบนซ์คันนี้นะครับ ตัวถังสวยภายในสวย เครื่องเกียร์ช่วงล่างคันนี้ผมก็ให้ ถือว่าสมบูรณ์เลยเพราะว่ารถคันนี้ผมได้ test ไปกลับต่างจังหวัดแล้ววันที่ไปเนี่ย ตอนไปเนี่ยก็คือแดดค่อนข้างร้อนครับแต่ตอนกลับเนี่ย โดนฝนตลอดทางผมกลับค่ำๆ ก็คือเราขับไปกลับเนี่ยรถไม่มีปัญหาเลย เครื่องเกียร์ดีมากครับเกียร์เปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุกเลย ระบบแอร์ ฉ่ำหนาวเหมือนรถใหม่ๆเลยคันนี้นะ ช่วงล่างคันนี้ผมให้ perfect มากให้ perfect เลยเพราะว่าช่วงล่างเงียบมาก ยางนะครับคันนี้เป็นยางมิชลินนะครับ ปี 21 ก็คืออันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย ยางมิชลินก็คือเป็นสเปคของเขาเลยนะครับ นุ่มมากนุ่มเงียบมากขับดีจริงๆครับคันนี้เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรวมภายนอกคร่าวๆนิดนึงนะครับของรถคันนี้นะครับ คันนี้นะครับตัวถังเนี่ยครับบางสวยนะครับ ให้กล้องแพนตามมานะครับ กระจกทุกบานนะครับ กระจกเดิมของเบนซ์ทั้งหมดนะครับคันนี้กระจกเดิมๆโรงงานนะครับ สียังดีนะครับรถสวย ไฟท้ายเดิมๆนะครับ ก็มีตามการใช้งานนะครับนิดนึง สีทั้งบอดี้ทั้งคันนะครับยังสวยไม่มีชนหนักครับ กระจกเดิม ทั้งหมดนะครับเดิมโรงงาน นี่นะครับขอบกระจกทุกอย่างนะครับนี่ให้กล้องแพนขึ้นไปดูนี่นะ ยังสวยนะครับนี่ แล้วก็นี่นิดนึงนะแผงจิ้งหรีดเนี่ยครับ ถ้าไม่จอดในร่มจริงเนี่ยแตกทุกคันนี่นะครับดูสภาพ สวยจริง มาเดี๋ยวมาดูทางด้านข้างหน้ากันนิดนึงนะครับ นี่นะไฟหน้านี่นะครับเดิมๆครับไฟยังสวยอยู่นะ นี่นะครับ สียังดีทั้งคันนะครับ ไฟเดิมทั้งหมดนะครับไฟหน้าไฟท้ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ไปดูรายละเอียด ส่วนอื่นๆของรถคันนี้กันนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูเลยว่า รถคันนี้ สวยจริงๆอย่างที่พูดหรือเปล่าแต่ราคาท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมบอกราคาท้ายคลิปนะครับโอเคครับไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับตอนเครื่องเย็นๆให้ดูนะครับว่า สตาร์ทติดง่ายไหมแล้วก็เดี๋ยวพอสตาร์ทเนี่ยจะเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังให้ดูนะครับว่า เกียร์เข้าได้เลยหรือเปล่านะครับแต่ว่ารุ่นนี้ผมจะบอกวิธีการเปิดฝากระโปรงก่อน เปิดจากในรถนะแล้วมันจะมีนี่ครับเหมือนเป็นเดือยออกมานะครับเราก็ดึง แล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะ สตาร์ทรถให้ดูนะครับ นี่นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายแล้วก็คันนี้เครื่องสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวจะลองใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ถอยหลังนะครับ เข้าได้เลยนะ เดินหน้านะครับ เข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องให้ดู สักนิดนึงนะครับ อันนี้นะ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับคันนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการเช็ดเลยนะ สภาพก็คือซื้อมาแบบนี้เลยนะครับห้องเครื่อง แต่ว่าห้องเครื่องสวยครับไม่มีชนหนักแน่นอนครับ เครื่องเงียบครับ แล้วก็เครื่องแห้ง คันนี้ผมได้ลองเอาไป ต่างจังหวัดมาแล้วนะครับเครื่องเกียร์ สมบูรณ์เลยครับคันนี้ วันนี้นะครับผมก็เอารถ W202 นะครับ คันนี้นะครับผมเพิ่งซื้อเข้ามาวันนี้เลยนะครับก็ อยากจะเอาไปลองเทส ดูเลยนะครับว่า ตอนเราขับเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณ120นะครับ นี่นะ ผมก็เหยียบแต่ผมจะลองกดให้ดูนิดนึงอ่ะลองดูที่ไมค์หน่อยแฟนที่ไมค์หน่อย นี่นะผมลองเหยียบ ดีครับขึ้นดีมากเลยโอเคพอละ140นะครับ เดี๋ยวจะเจอดราม่านะ แต่อยากให้ดูว่ารถคันนี้นะครับวิ่งความเร็วสูงๆเนี่ยก็นิ่งเลยนะครับรถไม่มีสั่นไม่มีอะไรปล่อยพวงมาลัยนี่คือ ตรงมากเลยนะกล้องแพนไปข้างหน้าหน่อยเนี่ย ผมปล่อยพวงมาลัยตอน120เนี่ย รถวิ่งตรงๆนะครับโอเค เดี๋ยวมันจะหวาดเสียวไปนะครับ ก็จากที่ลองขับมาเนี่ยผมบอกเลยว่ารถคันนี้ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง perfect มากๆนะครับแล้วก็ body นะครับแล้วก็ภายในเนี่ยสภาพดีมากๆคันนี้ก็เป็นตัวแอร์จอแล้วนะครับนี่นะครับเป็นปี 97 นะครับ คันนี้เป็น C220 นะครับ เป็นแอร์จอยาวแล้วนะครับ สภาพภายใน กิฟจริงๆนะครับ คือแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะครับ พร้อมใช้งานมากๆ <coughs> ส่วน feeling ของ Benz C ตัวนี้ผมว่ามัน ทำได้ดีนะสไตล์แบบ สไตล์เบนซ์เลยอ่ะ ขับช่วงล่างนี่ก็คือให้อารมณ์รถยุโรปแบบว่า ดีมาก แน่นหนึบๆนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องก็เป็น M ตอง1เครื่อง 2002 นะครับ4สูบ ขับทางไกลผมว่า ประหยัดนะไม่กินน้ำมันนะครับถือว่าโอเคเลยในยุคน้ำมันแพงๆแบบนี้นะครับก็ เป็นรุ่นหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ รถสมรรถนะดีๆคันหนึ่งนะครับในราคาแค่แสนกว่าๆนะ แต่ยังไม่บอกว่าแสนเท่าไหร่นะครับต้องไปฟังให้จบนะครับราคานะครับอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ โอเคเดี๋ยวผม ลองขับก่อนแล้วเดี๋ยว จะถ่ายคลิป ตอนลองเกียร์ให้ดูนะเดี๋ยวตอนที่โล่งๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้รถเยอะเดี๋ยวขอขับรถก่อนครับ เดี๋ยวผมจะลอง test เกียร์ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เกียร์1นะครับ เกียร์2นะครับ เกียร์3นะครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่มมากนี่เกียร์3นะครับรถมี4เกียร์นะครับ นี่นะเกียร์4นะครับก็เกียร์เปลี่ยนนิ่มครบทุกเกียร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในของเบนซ์คันนี้กันนะครับ คือวันนี้ ฝนมันตกนะครับก็อากาศไม่เป็นใจนะครับแต่ผมก็พยายามที่จะ ถ่ายให้มันชัดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในวันนี้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้ไมโครโฟนที่เคยใช้นะครับ แบตหมดนะครับเสียงอาจจะ ไม่ค่อยชัดนะครับแต่ผมก็จะพยายามพูดให้มันเสียงดังๆไว้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูภายในของคันนี้กันนะครับ รถคันนี้นะครับตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยผมเพิ่งซื้อเข้ามาแล้วก็ ยังไม่ได้ล้างนะครับ สภาพให้ดูแบบว่าสดๆกันเลยว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก คอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางเนี่ยให้ดูเลยนะครับ ชัดๆเลยลายไม้นะ ลายไม้ยังสวยนะครับ นี่นะครับ สภาพดีมากๆนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงแอร์นี่นะแทบนี่นะไม่มีลอกเลยครับ สภาพดีมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูทางด้านซ้ายนะครับ ช่องแอร์ เดี๋ยวดูตรงนี้ฮะที่ปรับเบาะนะครับ สภาพดีหมดเลยนะครับ ลายไม้ตรงแผงประตูสวยครับ นี่นะครับ ช่องแอร์นะครับ ไม่มีแตกนะครับ แน่นทุกช่องนะครับ ตรงนี้คอนโซลนะครับ วัสดุที่เป็น soft touch เนี่ยอยู่ในสภาพที่ เนี่ยนวมนะครับ หรือว่าเรียกว่า soft touch เนี่ย สวย ไม่มีพองไม่มีอะไรเลยนะครับ รถคันนี้ จอดในที่ร่มตลอดนะครับ รถคันนี้คือใช้มาแค่2มือเท่านั้นนะครับ วิ่งน้อยครับ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ก่อนละกันนิดนึงนะครับ ปุ่ม control ตรงคันเกียร์นี่ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าคันนี้ก็ลงได้ทุกบานนะครับ อันนี้เป็นม่านหลังไฟฟ้าเดี๋ยวผมกดให้ดูนิดนึง คันนี้นะครับมีม่านหลังไฟฟ้านะครับ ใช้ได้นะครับ ลงนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น central lock นะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ ปิดเปิดล็อกประตูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหัวหมอนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะให้กล้องแพนไปดูนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ที่ปรับกระจกมองข้างนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนเบนซ์เนี่ย การปัดน้ำฝนกับก้านไฟเลี้ยวเนี่ย มันจะอยู่ด้วยกัน มันจะใช้อันเดียวกันนะครับ ปัดน้ำฝนเนี่ยเราบิดอย่างนี้นะ นี่ครับ บิดออกมาอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็เป็น ที่เปิดปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็ข้างๆเนี้ยมันจะมีที่ปรับสูงต่ำของไฟหน้านะครับ แล้วก็เบรกมือ ของเบนซ์รุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงเท้านี่นะครับ เหยียบลงไปนะ แล้วก็ปลด ด้านนี้นะครับ ปลดล็อกเบรกมือจะอยู่ใต้ที่เปิดไฟหน้านะครับ เราก็ดึงขึ้น มันก็จะปลดล็อกนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็จะเป็นที่ปรับ เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าคันนี้นะครับ ปรับได้ทั้งหมด10ระดับนะครับ ของเบนซ์เนี่ยที่ปรับเบาะเขาจะอยู่ส่วนมากเขาจะอยู่ตรงประตูนะครับ คันนี้เบาะ ปรับได้นะครับทั้งสองฝั่งใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ ภายในของคันนี้ผมบอกเลยว่าเบาะเนี่ย หน้าหลังแผงประตูยังเป็นหนังเดิมๆนะครับของโรงงานอันนี้ยังไม่ได้ทำการฟอกหรือทำความสะอาดเลยนะครับ ให้กล้องแพนมาเบาะนี่ก็ได้ให้เห็นชัดๆเนี่ยครับ หนัง เดิมๆนะครับไม่เคยพ่นไม่เคยอะไรนะครับ หนังไม่มีแตกนะครับสภาพดีจริงๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกัน ว่าจะถ่ายได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายด้านหลังให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเบาะให้ดูนะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลัง กระดกนี่นะครับขึ้นนะ ลงนะครับ พนักพิงนะ นี่นะครับ หัวหมอนนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางซ้ายกันนะครับครับเดี๋ยวเดินหน้านะครับ ถอยหลัง ขึ้นนะครับ ลงนะครับ กระดกขึ้นกระดกลงนะ นี่นะครับแล้วก็พนักพิงนะครับ นี่นะครับ หัวหมอนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูม่านหลังไฟฟ้าด้วยนิดนึงนะ อันนี้นะครับ ต้องเปิดกุญแจก่อน อันนี้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับตัว W202 คันนี้นะครับ ผมขอเปิดราคาไว้ที่ 169,000 บาทนะครับ ในราคานี้นะ ได้รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้จริง ๆ นะครับ ราคาเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงนะครับ แต่สภาพ สวยตามราคาแน่นอนครับคันนี้สภาพแบบนี้หายากแล้วนะครับ ถ้าสนใจรุ่นนี้หรือหารถที่พร้อมใช้ สักคันหนึ่งนะครับ พร้อมใช้งานน่ะได้เลยสักคันหนึ่งแนะนำนะครับคันนี้ในงบประมาณแค่แสนกว่าบาท ได้รถสมรรถนะดีๆ 1 คันแน่นอนครับ ได้รถยุโรปในราคาเบาๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ผมจะขึ้นไว้ ให้ที่ท้ายคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากช่อง YouTube ของผมนะครับ Way Auto นะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับ Way Auto ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆ แบบนี้นะครับ เข้ามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆ แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ย จะเป็นรถรุ่นอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน ฝากกดติดตาม ฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไปก่อนแล้วครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ